มาครับพี่น้องมานี่ ได้ย่างปลาหมึกครับนี่ครับ ย่างกุ้งแม่น้ำที่หนุ่มบุรีรัมย์ไปซื้อมาครับนี่ ไปซื้ออยู่คลองเลยครับ นี่ปลาหมึกครับพี่น้อง หมึกหอมครับตัวนี้ไง ครับแล้วก็กุ้งแม่น้ำนี่ครับที่หนุ่มบุรีรัมย์ไปเนี่ยแหละที่มีคลิปที่ว่าหนุ่มหนุ่มหนุ่มบุรีรัมย์ไปซื้อเพิ่นอยู่ข้างหม้องเพิ่นตกเลยพี่น้องแล้วก็เลยไปซื้อปลาหมึกมาย่าง พร้อมครับพี่น้องนี่ ปลาหมึกเนาะ ย่างปลาหมึกไปพร้อมครับแล้วไปชมตอนย่างกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องถึงตอนย่างกุ้งแล้วนี่ครับตัวใหญ่ๆมีชุดหนึ่งย่างเสร็จแล้ว มีหมึกกับกุ้งครับ นะครับ ถึงตอนย่างกุ้งแล้วพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ๆเนาะ นี่ พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ตัวใหญ่ๆครับ ครับผมเราไปชมตอนกินเลยเนาะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องมาอีกแล้วนี่ครับหลังจากที่หนุ่มบุรีรัมย์ไปส่งของครับพี่น้องนี่ไปเห็นเพิ่นตกกุ้งอยู่ครับพี่น้องเลยจอดซื้อเพิ่นตกสดๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคลิปอันหนุ่มบุรีรัมย์เอาตอนที่เพิ่นตกเด้อพี่น้องแต่บ่เห็นตอน
นี่ละ สรุปแล้วคือซื้อมาแล้วมาเอ็ดเผาแมันบ่
ซื้อซื้อ แต่บ่เห็นตอนเพิ่นตกดอกพี่น้องเห็นตอนอันเพิ่นเอาเบ็ดเอาหยังลงอยู่ครับพี่น้องกับเพิ่นตกเมิดมือแล้วเนาะหนุ่มบุรีรัมย์ไปผ่านได้ไปขอซื้อเพิ่นเพิ่นก็ขายให้ครับพี่น้องนี่มา
ปลาหมึกแห้งปลาหมึกสด
มาปลาหมึกแห้งปลาหมึกสดมีปน
อันนั้นติดใจบ่อันนั้นติดใจเอ็ดหยังเอามาเบิ่งดู
มีปน อันนี้ติด ติดใจครับ นี่ครับติดใจเอ็นแก้วมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา มาครับมากินมื้อนี้ข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกองยังไงบ่มีข้าวเจ้ามาครับ
อ๋อก่อนก่อนสิกินก่อนก่อนรับชมคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้หนุ่มบุรีรัมย์นำเด้อกระดิ่งน้อยๆครับกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมมาครับมากินน้ำกันพี่น้อง
ฝาก ลุย
ฝากเอฟฝาก เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามช่องหนุ่มบุรีรัมย์
อ่าลุยลุย
มาครับ นี่แหละสิลุยตัวใหญ่เลยนี่มา โอ้โห
เจเน็ตเบิ่งเอานี่มันหัว
อือหือพี่เนี่ยลูก
แม่นแม่น
อืม
แม้มเลยแม้มเลย
อื้อหือ กุ้งแม่น้ำพี่น้องแซ่บมาก แต่มันแน่นอีหลีพี่น้องมัน เคยซื้อกินดูอยู่ครับพี่น้องอยู่นี่ช่วง ช่วงพวก
ปลาหมึกแห้งกับข้าวเหนียว
ช่วง ช่วงพวกอัน
แซ่บ
เหียเพิ่นอยู่ข้างล่างอ่ะเพิ่นไปหาดำมาครับพี่น้องหนุ่มบุรีรัมย์ก็ซื้อมาต้มส้มต้มยำอยู่ครับนี่ โอ้พี่น้อง นี่คำยังไง อื้อหือไข่เป็นไข่เลยพี่น้องนี่ มา แกะให้แม่นำแน่เฮ้ย
อืม
กินกินเลยกินเลย
นี่ พี่น้องไข่หัว แซ่บๆ
อืมหาวแล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่แกะตัวนี้ให้แม่จะให้ฟิตเนสกิน
เอาพ่อแก้ให้
นี่ นี่แม่นี่แม่
เรื่องง่วง
อืม แซ่บ อืม
ไปแม่ค่ะไปนอนปะ แม่เขาออกมากิน
กินรถฉันนอนเหรอกินอิ่มมันยังงั้นมันไปนอน ไม่ได้กินข้าวเหนียวแล้ว
พี่น้อง แกะไหมเฮ้ย อืม
เอาจานน้อยๆมาให้อีกหน่อยจานน้อยๆเห็นไหม
บางชิ้นมึง
หึ ไข่บางซีนโอ้ให้เห็นชัดไม่ได้บังเหรอ
เจ้าของ อืม พี่น้องโอ้ครับ น้ำจิ้มก็แซ่บซีฟู้ด
อ๋อ แล้วไปตกอยู่น้ำใส่เนี่ยคือไข่คือเต็มหัว
มีสุดตัว แม่น้ำทาง ไปมอบูรพาเดี๋ยวสิมีสะพานอยู่นะ
กินข้าวเหนียว
มาฮอดจอดซื้อขนมจาก
เอาพี่น้อง มัน <laughs> อันนี้เห็นชัดขนาด
อืมติดใจพี่น้องเอ็น เอ็นแก้ว นี่ก่อน
อืมเนื้อคน
อ๋อ นี่ครับคน นี่ครบเข้าสู่แล้วพี่น้อง
โอ้สดๆเลยพี่น้องคนน่ะ
คนหวานดีเลย
เห็นบ่
อืมข้าวกุ้งก็เป็นตรงเสือก กึดๆ เครื่องล่างเครื่องทะเลพี่น้องอืมเครื่องอืมทุกอย่างมัน นะ
เพื่อนอ่ะ
สู้ สู้สู้
เชียร์ไผ่ลูก เชียร์ไผ่สู้ๆเสื้อพี่วิว พี่เบลสุดหล่อ
เอ็นแก้วก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ทำยังไง อืม
อืมปรุงมันขนาดหัวมัน มันแซ่บขนาด
บ่เสียความรู้สึกพี่น้อง
กุ้งแม่น้ำกุ้งตกเนาะ ไม่หรอก
สดๆอืม
อืม อืมกินเลยแล้วค่อยล้างมือ
เพิ่นขายให้หมดนี่พี่น้องสองร้อยพี่น้อง เพิ่น
มึกกระไดเหรอ
บ่แล้ว
บอก
เพิ่นตกแต่สองโมงเช้าจนฮอด บ่ายสามพี่น้องอืม
ไม่ขายถือ
แต่มันกินแซ่บตามปกติเพิ่นว่าเพิ่นเขาขายตัวละสามสิบบาทเลยเดะ อันนี้เพิ่นขายเหมาให้เลย
มึงลงลูก
อื้อหือ
มึงขับโพ้นเนาะฟินเห็นเนาะ
อืมมันมันแล้วรู้แล้ว เออ
อืม
ไม่ต้องเถียงก็ได้
อืม เอามาเอามา
อืมหาเอาเขาอยู่ กินมันได้ข้าวมันแข็ง
หาเอาข้าวเหนียว
เอาพี่น้อง
หาเอาข้าวเหนียว
อืม
เด็กน้อยซำนี้ยังรู้จักกินข้าวกินน้ำพุ่นน่ะ
หาเขาเหรอ พี่น้องมา
ถ้าแม่พ่อแม่พ่อกินข้าวบ่นอนเลยฟินเน็ต ไม่เอาหรอกลูกพอแล้ว มัมมัมกุ้งก็พอ เอาพอแล้วกินข้าวเอากินนมเมมเมมหนูของหนูเนี่ยอ่ะ
อืมครับพี่น้องลืมปลาหมึกเลย หมึกแห้งหมึกสดกับมือ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง แกะสตอกัน ป่นก็แซ่บ มาครับมา มากินนำกัน
มานั่งกินกับบ่าพะลมเพิ่น
บ่เป็นหยังดอก
พอแล้วหนูเลิกกินของทะเล กินแล้ว
โวยวายอีก
อืมวุ่นวายแล้ว
สตอพี่น้อง
อืมอืม
อืมเข้ากันครับป่นมื้อนี้
อืม มันจังแข็ง อืม
ต้นหอมผักชีอยู่ข้างล่าง
มันเป็นยังไงพี่เนี่ยหืม อาการ
อืม
มึกก็แซ่บแซ่บว่ะเนี่ยมึกแห้งนี่ไหม
คุยคำนี้
กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มึกแห้งปิ้งฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนแซ่บนัว แต่ปลาหมึกอันนี้แซ่บอยู่เลย
อืมแซ่บอยู่เขากินเบิ่ง อืมต้นหอมพี่น้องม่วนเข้า
ปลาหมึกอันนี้ก็จะเอามารีดนะเอามารีดขายนะพี่น้อง
กันหวัด
อันนี้แซ่บแซ่บ
นี่ครับกันหวัด
มันบนหัวเสนอผัก
เริ่มซื้อยาไปพี่น้อง มื้อนี้ผมสิเป็นไมเกรนบุ
อ่ะอืม
ช่วงดึกๆมักปวดหัวพี่น้อง นี่
นั่งดีๆอืม
กินสำเนียงพอดีแท้พี่น้อง ตัวเอ็นไหลเอ็นไหลก็เหลือ ปลาหมึกเหลือกับบ่แซ่บ
อืม เอ็นแก้วแซ่บ
ก็ลึกเข้าคอเขาเด้อ
กัดไม่ขาดหรอกลูก อืม
เห็นผู้ใหญ่กินอย่างกินน้ำหมดทุกอย่าง
หนวดพี่น้อง
ก็เห็นแต่ฟิตเนสเลยล่ะ
กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
สิ่งมันนัวดีเลย ไปอยู่ทะเลเลย
ทำเฮาฮู้ว่าเฮาเฮาสิไปทะเลใช่เฮาก็ตำไปพร้อม
อืม
บอกเขาว่าไม่ต้องเอาน้ำจิ้มมา
พวกนี้น้อยๆจะเป็นสาวเว้ยหรอ
โอ้หนวดก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่ อืม
อืมเอากินกุ้งกับแม่น่ะนะ
บิด
เอาลูก
เดี๋ยว
นะปลาหมึกพ่อ
อืมครับเอ็นแก้วมันบ่เปื่อยแห้งกึดๆไปอาบน้ำเลยนะลูก น้ำ
ต้องอาบด้วยแล้วล่ะ
พ่ออาบมือ เอาในถังอาบก่อนก็ได้ อืมเขาเฮ็ดปากกระเจี๊ยบน้ำเหรอ
น้ำกับบ่มาพี่น้องเอ้ย ซักแห้ง
ถ้ารู้ว่าน้ำไม่มาหนผมจะได้เปิดไว้เนาะไม่มีใครประกาศบอกเลย
ท่อแตกสุดตื่นบ่
ครับ ออมพี่น้อง ออมเป็นมันเลยกินแต่เช้าแล้วตัวนี้
มันก็มืดเลยเลยว่ะ
แต่คือเก่า
อืมอืมพี่น้องอันนี้เนี่ยไข่หัวมัน
ไข่หัวสุดโต
แซ่บแซ่บ เป็นเนี่ย
มาแล้ว
อะไรอ่ะ
น้ำมาแล้ว
ทำไมวะเป็นเนี่ย เราบ่นถึงน้ำน้ำมาเลยครับท่าน
ป่นก็แซ่บพี่น้องโอ้จักสิหันไปกินทางใด อืม อืมใส่สะตอ
อืม น้ำจิ้มแบบนี้ตำกินหอยนางรมแล้วมันเนาะ
อืม
ใช่
ก็ไม่ต้องเอาพริกแดงมาตำ ซื้อพริกขี้หนูกับพริกอันเนี้ยมาตำ พริกแดงมันขิว แล้วก็ต้องบีบ ปาดบักนาวปาดบักนาวไว้เลยหรือบีบน้ำบักนาวไว้ เราตำเสร็จคือเราเทใส่เลยถ้าเราบ่เทใส่นี่บักพริกมันสิแหล่บักพริกหมู่นี่
ไหนบอกสูตรประจำหน่อย
บอกสูตรตำน้ำจิ้มพี่น้อง
เอามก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 
ถ้ามีน้ำกระเทียมดองเราก็บ่ต้องใส่น้ำมันครับใส่หัวมันพี่น้องตำไปมันก็สินัวใส่หัวกระเทียมหลายๆครับพี่น้อง คู่กับกระเทียมดองหัวมันนะครับพี่น้องโขลกใส่กัน แล้วก็บีบบีบบักนาวไว้
อ่ะ
อืม
อ่ะนอน นอน อืม
คันทอดบ่แซ่บหรอก ต้องย่าง
อืมอืมอืม เป็นพ่อพ่อคุยหน้าไม่แล้วก็ชอบดู ต้องมาแหงมันไม่ได้กด อืมอีแบบ
ตากจักแนวดีเด้อ
แล้วแนวดี
ดีมากเลยนะ
อืม อืมหมักเนาะ เนี่ยม้วน
มาคักว่ะเนี่ยโอ้ออกมาคือเก่าอยู่
อืม อืม
อืม
เนี่ยโอ้มาครึ่งคือเก่าอยู่
อ๋อยำที่ล่ะกระดูกอะ
โบ
<laughs> กระดูกเนาะ พี่น้องบ่ได้สิยำได้ขาจอกมัน
หนังกำลังมัน
แซ่บพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยแข้ว ยำปลาหมึก
ผักข้างล่างกับนี่พี่น้อง ต้นหอมผักชีใบเขียวเลย
นั่นละ
โอ้คนแซ่บ ข้าวเหนียว
ได้เอาละมือ
อืม อืมอ่าแม่เต้นก่อนเต้นก่อน ติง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 
อืมอืมกุ้งอ่ะ
ติงติง ติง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 
มาครับพี่น้อง สมมาผ้าควนอิ่มแล้วข้าวเหนียวหมดหลายแล้วพี่น้อง
ติงติง
คลิปนี้นมเมล่ำ
อืมอืม
นมเมล่ำกับสาวนครพนม
เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ก่อน
ย่างกุ้งแม่น้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องอ้าวเบิ่งสาวนครพนมครับยั่วๆคำสุดท้ายยั่วๆพี่น้อง อิ่มแล้วนมเมล่ำอ่ะ
เอานี่แม่เอา เนี่ยโยนโยนโยนเอาเอาเอา
อืม อืม มา
อยากยั่วน้ำเขา
อืม
อยากออกก่อน
อืมพี่น้อง อื
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บเนาะ
ม
ไปติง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 ไอ้ติงติง
เต้นโชว์เลยลูก
ติงติงติงไอ้ติงติง
คำไหนที่เว้าบ่สุภาพขอโทษขออภัยคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์
ติงติงติง
ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้หนุ่มบุรีรัมย์เด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่หนุ่มบุรีรัมย์สิลงครับพี่น้อง
อืมทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ
ครับ ครับขอขอบคุณหลายๆครับ สามพันสามร้อย หกสิบ ซับสไครบ์และโอ้หกสิบ sub ครับพี่น้องหกสิบ sub ขอขอบคุณเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้จากใจจริงของหนุ่มบุรีรัมย์ก็ผ่านมาแล้วยังบ่ได้มีคลิปใดดีๆที่ว่าเฮ็ดเลี้ยงกินกับลูกน้องยังบ่ทันได้ไลฟ์สดกินกับพี่น้องกับน้อง แล้วสินัดพี่น้องอีกเที่ยนึงไลฟ์สดเด้อสิบอก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับเฮามานั่งคุยกันจักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะหลังหนุ่มบุรีรัมย์เลิกงานมีแนวกินแซ่บๆมากินนำกันครับฉลอง ที่หนุ่มบุรีรัมย์ผ่านครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ